ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังครับก็จะเป็น ช่วงเล่าอนาคตนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการเตรียมรับมือกับภาวะโลกเดือดอันนี้แปลจากภาษาอังกฤษนะฮะโลกเดือด ก็คาดว่าอุณหภูมิเฉลี่ยทั่วเอออุณหภูมิของไทยเราเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะเพิ่มขึ้นอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียสด้วยกันนะครับ เดี๋ยวพูดคุยกับคุณระเบียบภูผาผู้อำนวยการกองขับเคลื่อนการปรับตัวการต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพ ภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในช่วงเล่าอนาคตครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็เว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับพิมพ์ชื่อรายการเสร็จปุ๊บก็สามารถส่งคำตอบมาใน inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครทางรายการก็จะติดต่อกลับไปนะครับแล้วก็พิเศษครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทาน ในพระราชพิธีพืชมงคลนะครับก็ให้ส่งชื่อที่อยู่ลงไปใน inbox ที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเล่าสู่เล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปในหน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาได้ทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วง กิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธุรกิจ จี เอส บี Green Beach หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะครับซึ่งธนาคารจะคิดดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับไม่มีการจำกัดวงเงินสินเชื่อโดยมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน สิบ ปีด้วยกันหมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อธุรกิจ จี เอส บี Green Beach หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะครับซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ย อยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับโดยไม่มีการจำกัดวงเงินสินเชื่อ ส่วนระยะเวลาในการชำระคืนมีระยะเวลานาน สิบ ปีด้วยกันนะครับหมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ สำหรับ คำถามวันนี้ ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อธุรกิจ จี เอส บี Green Beach หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะครับ ธนาคารออมสินจะคิดดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ต่อปีคำถามคือว่าสินเชื่อนี้จะมีการจำกัดวงเงินสินเชื่อหรือไม่นะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟัง เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็คำตอบส่งมาทาง Inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่าสำนักงานกสทช.นะครับ ได้มีการจัดสัมมนาในหัวข้อเรื่องส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการเข้าถึงดิจิทัลผ่านกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมและการส่งเสริมความเข้มแข็งชุมชนของผู้ใช้งานนะครับ โดยมีศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณะบุญใบชัยพฤกษ์ประธานกสทช เป็นประธานในการเปิดสัมมนานะครับโดย นายแพทย์สรณะบอกว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีดิจิทัลได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวันแล้วนะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การที่เทคโนโลยีพัฒนาไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนั้นจะมาพร้อมกับปัญหาความเหลื่อมล้ำทางด้านดิจิทัลซึ่งนับวันยิ่งทวีความเหลื่อมล้ำมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ยังมีกลุ่มบุคคลอีกหลายกลุ่มด้วยกันในสังคมที่ขาดโอกาสในการที่จะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับเนื่องจากว่าเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีดิจิทัลด้วยปัจจัยทางด้านการเงินก็ตามปัจจัยทางภูมิศาสตร์ก็ตามปัจจัยทางสังคมก็ตามหรือแม้แต่กระทั่งปัจจัยทางด้านร่างกายก็ตามทำให้คนกลุ่มนี้กลายเป็นกลุ่มเปราะบางที่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังนะครับ ขณะเดียวกันนายต่อพงษ์เสลานนท์กรรมการกสทช.ก็บอกว่าบทบาทหน้าที่ของสำนักงานกสทช.เนี่ยนะครับนอกจากจะกำกับดูแลกิจการกระจายเสียงโทรทัศน์และก็โทรคมนาคมให้ประชาชนได้ดูได้ยินและได้โทร กับ และได้โทรศัพท์กับกลุ่มประชาชนทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ ยังจะต้องหาแนวทางในการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพ เพื่อลดช่องว่างซึ่งจะสร้างความที่จะไปสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับกลุ่มคนต่างๆซึ่งมีปัจจัยต่อการเข้าถึงที่แตกต่างกันไปนะครับให้สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีให้ได้มากที่สุด เช่นกลุ่มคนพิการซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ต้องการนวัตกรรมจากเทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกและก็เอื้อต่อการใช้ชีวิตให้ดำเนินไปอย่างราบรื่นเช่นเดียวกับทุกคนที่ต่างใช้เทคโนโลยีเพื่อตอบสนองต่อความต้องการในชีวิตประจำวันนะครับ ธนาคารออมสินครับร่วมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีของการก่อตั้งธนาคารนะครับด้วยการมอบโชคครั้งใหญ่ กับสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทนะครับผู้ที่สนใจก็จะต้องออมสลากออมสินตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้ในราคาหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่งถ้าหากว่าออมจนครบอายุของสลากแล้วเนี่ยยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับดอกเบี้ยกลับคืนมา ในอัตราหน่วยละสามสิบห้าสตางค์นะครับซึ่งดอกเบี้ยและเงินรางวัลที่ได้รับนั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดการออกรางวัลจะมีขึ้นในวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับสนใจก็สามารถออมผ่านธนาคารออมสินได้ทุกสาขาหรือว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ เมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับสำนักงานกสทช.ร่วมกับหน่วยงานอีกสี่หน่วยงานซึ่งประกอบไปด้วยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคและสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ทั้งสี่หน่วยงานร่วมกับกสทช.นะครับได้มีการสรุปผลการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์เพื่อป้องกันและก็ระงับยับยั้งความเสียหายที่จะเกิดขึ้นโดยมีการแถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับมีนายไตรรัตน์ วิริยะศิริกุลรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.นะครับได้เปิดเผยข้อมูลบอกว่า สำนักงานกสทชเนี่ยได้ออกมาตรการแก้ไขปัญหาระงับยับยั้งการกระทำที่อาจจะก่อให้เกิดการนำเอาสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ไปใช้ในการกระทำผิดหรือว่าสนับสนุนการกระทำผิดกฎหมายนะครับซึ่ง กฎหมายทุกมาตรามีความคืบหน้าดังต่อไปนี้นะครับประการแรก มาตรการยกเลิกหรือว่าระงับบริการเลขหมายโทรศัพท์ที่ต้องสงสัยเกี่ยวข้องว่าจะเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามคำสั่งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หรือว่าศูนย์ เอ โอ ซี นะครับให้มีการตรวจสอบข้อมูลการใช้งานโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้ใช้บริการประเภทบุคคลธรรมดาแบบชำระค่าบริการ ล่วงหน้าที่มีการโทรออกตั้งแต่วันละหนึ่งร้อยครั้งขึ้นไปนะครับจนถึงปัจจุบันมีจำนวนเลขหมายที่ถูกระงับไปแล้วทั้งสิ้นจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เลขหมายซึ่งในจำนวนนี้มีผู้ใช้บริการกลับมาแสดงตนจำนวนสามร้อยแปดเลขหมายด้วยกันและก็ที่ยังไม่มาแสดงตนจะมีอยู่ถึง สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบห้า เลขหมายนะครับหากไม่มีผู้ใช้บริการมาแสดงตนเนี่ยเลขหมายดังกล่าวก็จะถูกยกเลิกการให้บริการตามกระบวนการของผู้ให้บริการต่อไปนะครับนี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับการดำเนินการตามประกาศของกสทชเรื่องการยืนยันตัวตนและก็ข้อมูลที่เกี่ยวกับการใช้บริการของ ผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่โดยกลุ่มที่มีเลขหมายจำนวนตั้งแต่หกเลขหมายจนถึงหนึ่งร้อยเลขหมายได้ยืนยันตัวตนในกลุ่มนี้แล้วจำนวนทั้งสิ้น หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกสิบเจ็ด เลขหมายนะครับยังเหลือที่ยังไม่ได้มายืนยันตัวตนอีก สามล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เลขหมาย ซึ่งหากระยะเวลา เลยระยะเวลาที่กำหนดจะเข้าสู่กระบวนการระงับบริการซึ่งจะทำให้ไม่สามารถโทรออกได้นะครับส่งข้อความสั้นหรือว่า เอส เอ็ม เอส ใช้งานอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้นะครับแล้วก็จะยกเลิกสัญญาการใช้งานส่วนกลุ่มที่ลงทะเบียนซิมตั้งแต่หนึ่งร้อยหนึ่งเลขหมายขึ้นไปได้มีการยืนยันตัวตนมาแล้ว สองล้านห้าแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลขหมายนะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีการระงับซิมไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบหก เลขหมายคงเหลือที่ยังไม่ได้มายืนยันตัวตนอีกจำนวน สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง เลขหมายนะครับซึ่งในกลุ่มนี้จะต้องถูกระงับบริการด้วย แล้วก็ประการที่สามครับมาตรการระงับสัญญาณโทรคมนาคมบริเวณชายแดนขณะนี้ ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยได้ลดกำลังส่งสายอากาศ ได้ลดกำลังส่งนะครับของสถานีฐานโดยต้องให้พื้นที่ บริการครอบโดยพื้นที่บริการเนี่ยจะครอบคลุมเฉพาะการให้บริการโทรคมนาคมภายในอาณา ภายในอาณาเขตของประเทศไทยเท่านั้นนะครับซึ่งได้ดำเนินการไปแล้วจำนวนสิบสามเสาด้วยกันนะครับสัญญาณสายอากาศ ที่มีทิศทางหันออกไปจากประเทศไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งหมดแปดสิบสี่เสานะครับแล้วก็ปรับทิศทางเสาใหม่รวมหนึ่งเสาด้วยกันเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าอนาคตครับเรื่องราวของ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าโลกเดือดนะครับแล้วก็จะมีผลต่ออุณหภูมิของประเทศไทยด้วยพูดคุยกับคุณระเบียบภูผาผู้อำนวยการกองขับเคลื่อนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณระเบียบครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมถามเป็นความรู้ก่อนเดี๋ยวคือคำว่าโลกเดือดเนี่ยในความหมายมันแปลมาจากภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นโกเอ่อมันแปลมาจากภาษาอังกฤษ เพราะว่าจริงๆโลกเดือดเนี่ยทางเอ่อองค์องค์การสหประชาชาตินะคะ
ครับ
ได้เตือนของเราเตือนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศบนโลกนี้ว่า เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วค่ะ ปีที่ผ่านมา
ครับครับ
คือเป็นเดือนที่ร้อนที่สุด แล้วก็เป็นสัญญาณว่าเราเข้าสู่ยุคโลกเดือดอย่างเป็นทางการค่ะ
ประมาณเดือนไหนฮะตอนนั้น
เดือนกรกฎาคมค่ะปีที่แล้วใช่ค่ะ
กรกฎาคมอ๋อ ทำไมไปอยู่หน้าฝนนะฮะ
เพราะว่าช่วงที่เขาวัดอุณหภูมิช่วงนั้นทั่วโลกเนี่ยค่ะปรากฏว่าช่วงนั้นอุณหภูมิสูงที่สุดค่ะ
อ๋อเฉลี่ยใช่ไหมฮะเฉลี่ยทั้งโลกอ๋อ
ใช่ค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งโลกเนี่ยสูงที่สุด แล้วก็ทางองค์การก็เลยประกาศว่าเราเข้าสู่ยุคโลกเดือดอย่างเป็นทางการค่ะ
อืมครับอ่าเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยต่อไปครับเอาเอาลักษณะภาพรวมก่อนดีกว่าของของโลกใบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก่อนคุณระเบียบฮะ
ค่ะ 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 จริงๆแล้วเอ่อจากอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นเนี่ย มันเกิดจากว่าเราคือเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศเนี่ย เราปล่อยมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราปล่อยไปประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านตัน
ครับ
คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งพอมันปล่อยขึ้นไปเนี่ย มันกลายเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ห่อหุ้มโลกเอาไว้ และที่สำคัญคือจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เอ่อ มันจะมีการย่อยสลาย มันมีการสลายหรือหลุดออกไปนอกชั้นบรรยากาศ มันใช้เวลา ห้าสิบ ปี แต่ตอนนี้มัน มันไปไม่ได้แล้ว มันก็เลยห่อหุ้มโลกไว้ ก
ครับ
ิจกรรมต่างๆที่มนุษย์ทำขึ้นมาส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยก็คือจะเกิดเรื่องของกระบวนการทางด้านพลังงาน การขนส่งหรือการเกษตรหรือของเสียก็ตามเนี่ย เรากิจกรรมที่เราทำเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เลยปล่อย
อืม
ก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปอีก มันก็เลยทำอุณหภูมิให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงขึ้นมาอีกค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอุณหภูมิของโลกจริงๆแล้วว่าโดยเฉลี่ยปีนี้จากข้อมูลของงานวิจัยนะคะ พบว่าเพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง องศา ที่เราร้อนกันเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ เราเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ
ครับ
หนึ่งจุดหนึ่ง องศา แต่เราทั่วโลกเราประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันว่าเราจะควบคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศา แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง องศาค่ะ เราเหลืออีกแค่ ศูนย์จุดสี่ องศาเท่านั้นที่เราจะมีเวลาในการที่มาช่วยกันในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อทำให้อุณหภูมิของโลกชะลอตัวไม่ให้ถึง หนึ่งจุดห้า องศาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ที่ทั่วโลกช่วยกันพยายามช่วยกันแม้กระทั่งในส่วนของประเทศไทยเองก็เหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเหมือนกัน แต่เราปล่อยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ฮะ
ในส่วนของประเทศไทยเราปล่อยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เรานับเป็นอันดับแล้วอ่ะ เราปล่อยเป็นอันดับที่ สิบเก้า ของโลก แต่ผลกระทบที่เราเกิดขึ้น ผลกระทบที่เราจะได้รับ
ครับ
สังเกตเดือนที่แล้วคือเดือนเมษายนที่ผ่านมา เราเห็นผลกระทบที่ชัดเจนคืออุณหภูมิสูงมาก
อ่าใช่
สี่สิบสี่ องศากว่าใช่ไหมคะ แต่เราได้รับผลกระทบติดหนึ่งในสิบของทุกประเทศทั่วโลกนะคะ
ครับ
ทั่วประเทศทั่วโลกก็คือมี หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ
อืม
เราติดหนึ่งในสิบที่เราจะได้รับผลกระทบมากที่สุด อันนี้คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นที่เจอขึ้นนะคะ แล้วถามว่าอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นแบบนี้ในส่วนของทั่วโลกเนี่ย เอ่อ เขาจะเจอผลกระทบอะไรบ้าง หลักๆเลยก็คือในเรื่องของ อ่า ทั้งโลกจะเจอเหมือนกันก็คือเรื่องของความล้มเหลวจากการลดการ การปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ครับ
เพราะว่าทุกทุกประเทศพยายามควบคุมลงประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันว่าเราจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแต่ตอนนี้เรายังทำไม่ได้ และแม้กระทั่งในเรื่องของการปรับตัวเมื่ออุณหภูมิที่มันสูงขึ้นเราจะต้องมีการปรับตัวยังไงเราจะต้องอย่างเช่นอย่างเมื่อเดือนที่ผ่านมาอุณหภูมิร้อนมากโดยเฉพาะ ผู้สูงวัยคนใช้แรงงานที่ต้องอยู่กลางแจ้งหรือคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องความดันสูงเนี่ยค่ะก็จะต้องมีวิธีการปรับตัวต้องงดการออกกลางแจ้งต้องดื่มน้ำมากๆอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการปรับตัวแล้วก็เราจะเจอล่าสุดก็คือช่วงช่วงอาทิตย์นี้เราจะเห็นว่าเราเริ่มเจอฝนตก
อืม
เราเริ่มเจอภัยแล้งมันจะสลับกันไปสลับกันมาแล้วเรียกว่าภาวะอากาศสุดขั้วที่เราเจอและที่สำคัญก็คือเราจะเจอเรื่องของความสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพการล่มสลายของระบบนิเวศอันนี้ทั้งโลกจะเจอสี่อันดับแรกในอีกสิบปีข้างหน้าเราเจอแน่นอนค่ะอันนี้คือสิ่งที่ที่เราจะเจอทั้งโลกเลยค่ะ
ครับ อืม กำลังนั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ผมควรจะดูแลตัวเองก่อนหรือว่าควรจะดูแลโลกก่อนฮะ
ค่ะจริงๆจริงๆแล้วในส่วนของประเทศไทยเราเนี่ยผลกระทบที่เราจะเจอ แรกๆเลยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งเป็นถือว่าเป็นเศรษฐกิจหลักที่เราเราเราเรื่องของการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวบ้านเราก็คือด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะสูญเสียสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมจากการทำลายจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากฝนตกที่หนักมากขึ้นหรือลมพายุที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้มีผลกระทบทางด้านการท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งด้านสาธารณสุขเองเราก็จะเจอนะคะเรื่องของโรคใหม่ที่เกิดขึ้นมาโรคติดต่อที่เคย
ฮะ ครับ อ่า
หายไปแล้วมันก็จะกลับมาอีกเพราะว่าสภาพอากาศที่มันสูงขึ้นร้อนขึ้น
อืม
เชื้อโรคมีการปรับตัวมีวิวัฒนาการค่ะหรือแม้กระทั่งด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งโดยเฉพาะพื้นที่ทางชายฝั่งทะเลค่ะจะมีถูกกัดเซาะชายฝั่งทุกปีปีละประมาณ หนึ่งถึงห้า เมตรเราจะสูญเสียเศรษฐกิจตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งด้านเกษตรกรรมซึ่งคนไทยเราประมาณสิบสองล้านคนนะคะในประเทศไทยเราทำงานในภาคเกษตรกรรมเราจะเจอผลกระทบเรื่องอะไรก็คือเรื่องน้ำ
ครับ
อย่างภัยแล้งเนี่ยการทำนาก็ต้องเปลี่ยนระบบการทำนาและเคยได้ยินไหมคะทำนาแบบข้าวคาร์บอนต่ำ
อืม ฮะฮะ
ทำเกษตรแบบลดโลกร้อนก็จะเป็นต้องใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศมาช่วยด้วยแล้วก็มีหลายหลายพื้นที่ที่ทำเรื่องทำนาเปียกสลับแห้งต้องปรับวิถีการทำการเกษตรเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของน้ำภัยแล้งเนี่ยเราเจอแน่นอนนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีการกักเก็บน้ำการขุดบ่อสำหรับรองรับน้ำการเพิ่มพื้นที่ชุ่มน้ำชุ่มน้ำเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นแนวที่เราจะต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็ปรับตัวในเรื่องของสถานการณ์ที่อุณหภูมิมันร้อนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ได้เจอแน่นะฮะยังไงก็หนีไม่พ้นทีนี้
คือตอนนี้เราเราได้เจอแล้วค่ะ เพราะเราเจอเมื่อตอนสงกรานต์ที่ผ่านมาเห็นไหมคะว่าเราเจอไปแล้วเพราะมันร้อนจริงๆค่ะ
ฮะ ตอนนั้นมันอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่คุณระเบียบฮะเพราะว่ามันมีเรื่องของไอเอลนีโญอยู่ใช่ไหมฮะเอลนีโญลานิญาอะไรพวกนี้ซึ่งซึ่งถ้าเกิดมันมันสมมติมันไอความรุนแรงของมันเนี่ยเอลนีโญลานิญามันแบบค่อนข้างจะ
ค่ะใช่ ค่ะ
balance หน่อยเนี่ยโอกาสที่อุณหภูมิมันจะลดลงเนี่ยมีไปได้เป็นไปได้ไหมฮะ
เอ่อน่าจะเป็นไปได้ยากค่ะ เพราะว่าตอนนี้มัน
ยากไหมฮะอืมอืมอืม
เพราะว่าตอนนี้คือด้วยความที่อย่างที่บอกไปว่าเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านตันเนี่ยคือมันเยอะมาก
ครับ
แล้วตอนนี้แล้วกิจกรรมของมนุษย์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะด้านพลังงานเราใช้ไฟยิ่งร้อนเรายิ่งเปิดแอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วเรายังใช้รถที่ยังไม่ได้ใช้รถที่เอ่อเรายังใช้รถที่ยังเติมน้ำมันอยู่ถ้าเป็นส่วนใหญ่รถไฟฟ้าเรายังใช้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนทั้งประเทศหรือทั้งโลกอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นด้านพลังงานเนี่ยเราใช้พลังงานพอเราใช้เราก็มีการปล่อยซึ่งจากข้อมูลการวิจัยโดยปกติทั่วไปคนหนึ่งคนจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ที่ประมาณสิบห้ากิโลกรัมต่อคนต่อวัน
ครับ ครับ อืม
อันนี้แค่โดยเฉลี่ยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ลดลงมาเลยเพราะเราก็จะปล่อยขึ้นไปทุกวันเพราะฉะนั้นจากที่ขอบยี่สิบแปดที่เราคุยกันว่าเราจะควบคุมอุณหภูมิไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาของอุณหภูมิของโลกนะคะ ถ้าเรายังทำไม่ได้ ถ้าเรายังทำอยู่อย่างนี้อยู่นะคะคือเราก็ทำเต็มที่แล้วค่ะแต่ถ้าเรายังทำอยู่อย่างนี้อยู่เราทำไม่ได้เขาบอกว่าภายในปีคศสองพันหนึ่งร้อยค่ะอันนี้สองพันยี่สิบสี่แล้ว
ครับ
คศสองพันหนึ่งร้อยเนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเราจะเพิ่มขึ้นถึง สองจุดสี่ ถึง สองจุดเจ็ด องศาเซลเซียส
อืมเยอะนะฮะ
มันจะน่ากลัวขนาดคือรุ่นเราก็จะร้อนแต่ว่ารุ่นรุ่นต่อไปเนี่ย
รุ่นเรานี่คงไม่ทันแล้วฮะสองพันหนึ่งร้อย
รุ่นยาก น่าจะไม่ทันแล้วค่ะแต่ว่าเราจะทำยังไง
แต่รุ่นหลังๆนี่แหละอืม
ใช่เราจะทำยังไงที่ให้เยาวชนรุ่นหลังหรือลูกหลานของเรารุ่นหลังเนี่ยอยู่ในสภาวะอากาศที่ดีเหมือนที่เราเคยอยู่เหมือนสมัยก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันค่ะ
ครับครับ อืมครับ
ประมาณนี้ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ถ้าเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะ
จริงๆแล้วเราสามารถเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากอย่างของกรมเนี่ยค่ะกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมเนี่ยจริงๆเรามีภารกิจหลักนะคะก็คือในเรื่องของเอ่อเราเราไปทำประชาคมหรือไปประกาศเจตนารมณ์กับเอ่อต่างประเทศแล้วกับทั่วโลกแล้วว่าเราจะกำหนดเป้าหมายว่าเราจะมีความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าสิบ
ครับ
แล้วเราจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ภายในปี สองพันหกสิบห้า เพราะฉะนั้นภารกิจของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็เลยมีภารกิจมีหน้าที่ก็คือเราต้องเร่งจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศ
อืม ครับ
ให้เท่าทันต่อการรับมือผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ได้ประมาณร้อยละสี่สิบจากกรณีปกติ ซึ่งเราจะต้องทำให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำจากข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของเมื่อปีถ้านับปีก็คือเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปได้ประมาณ หกสิบ ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า
ครับ
เรายังเหลืออีกประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าที่เราจะต้องลดให้ได้ตามเป้าที่เราไปประกาศกับเวทีโลกไว้
อืม
อันนี้ก็เป็นภารกิจของกรมซึ่งถามว่าทุกภาคส่วนต้องช่วยไหมทุกภาคส่วนต้องช่วยกันประชาชนทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกต้นไม้การเพิ่มพื้นที่สีเขียวแบบง่ายๆหรือแม้กระทั่งการประหยัดพลังงานแบบง่ายๆซื้อสินค้าที่ประหยัดพลังงานสินค้าที่มีฉลากคาร์บอน low carbon หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเดินทางการขนส่งเนี่ยเดินทางไปด้วยกันหรือใช้ระบบขนส่งสาธารณะอันนี้สามารถช่วยได้ค่ะทุกคนช่วยได้
ครับผมกำลังหลับตานึกอยู่งี้คุณระเบียบครับว่าถ้าเกิดสมมติเราทำได้นะฮะไม่คำว่าเราได้หมายถึงทั้งโลกเลยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราคงอุณหภูมิไว้ระดับนี้หรือถ้าเกิดโชคดีมากๆถ้ามันเย็นขึ้นมาอีกสักหนึ่งองศาเนี่ยบ้านเอ่อ
ค่ะ
ลักษณะอากาศมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆถ้าเราสามารถควบคุมอุณหภูมิอุณหภูมิได้ที่เราจำกัดได้ก็คือไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้าองศาเนี่ยอ่าเราก็เราก็สามารถที่จะตอนนี้ก็คือจะมีนวัตกรรมเทคโนโลยีคือด้วยความที่เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปเยอะมากแล้วนะคะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ส่วนหนึ่งนอกจากเราจะลดแล้วเนี่ยเราอาจจะลดได้ได้เต็มที่แล้วแต่ว่ามันก็ยังมีอย่างที่บอกไปคือก๊าซเรือนกระจกมันอยู่ข้างบนไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆที่จะมาช่วย ในเรื่องของการดึงก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้มาใช้เขาเรียกว่าตอนนี้ก็คือยังมีงานวิจัยอยู่ยังมีนวัตกรรมอยู่ก็เรื่องของ carbon capture
ครับ
storage ก็คือการดึงก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดมามาอัดเป็น เป็นเป็นก้อน
เป็นพลังงานนะฮะ
เป็นมามาอัดเป็นก้อนเพื่อจัดเก็บค่ะ
อ๋อจัดเก็บอ๋อ
จัดเก็บอยู่ในชั้นใต้ดินหรือมีระบบการจัดเก็บที่ดีไม่ให้หลุดรอดออกไปซึ่งตอนนี้ก็มีเรื่องของอ่านวัตกรรมตัวนี้ที่กำลังอ่าทำการทำการคิดค้นกันอยู่ว่าเราเราจะดึงมันดึงมันมากักเก็บยังไงแล้วก็มันจะแยกก๊าซ
อืม
ออกมาแยกคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเป็นคาร์บอนเป็นออกซิเจนก็จะมีกระบวนการซึ่งใช่ใช่นวัตกรรมตรงนี้จำเป็นที่ต้องมีการศึกษาวิจัยค่ะ
อ่าไม่ใช้ประโยชน์ไม่ใช้ประโยชน์ อ๋อครับอ่าถ้าเกิดมันทำสำเร็จขึ้นมาปุ๊บเอาเป็นว่าผมจะได้กลับไปสัมผัสกับบรรยากาศสมัยเด็กๆไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเราได้กลับไปสองมีโอกาสค่ะมีโอกาสค่ะคือทุกคนทั่วโลกต้องช่วยกันเพราะว่าถ้าถ้าเราคนใดคนหนึ่งไม่ช่วยกันเนี่ย
มีโอกาสใช่ไหมฮะ ครับ
คือหรือประเทศไทยประเทศเดียวช่วยก็ไม่ได้นะคะ
อืม
เราต้องช่วยทั้งโลกค่ะเราต้องช่วยกันค่ะ
ครับคนละไม้คนละมือซึ่งโอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยมีไหมฮะคุณระเบียบ
ก็โอกาสมีความเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าโดยเฉพาะคือจริงๆแล้วประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยค่ะเขาจะต้องให้การสนับสนุนประเทศที่กำลังพัฒนา
มีความเป็นไปได้ อืม
เพราะว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเขาจะมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีแล้วก็มีงบประมาณส่วนประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยอย่างอย่างประเทศไทยเนี่ยส่วนหนึ่งที่เราประกาศว่าเราจะลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ประมาณร้อยละสี่สิบเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องได้รับการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีหรือว่าเงินทุนจากต่างประเทศ
ครับ
ที่จะต้องมาช่วยขับเคลื่อนการทำงานของประเทศที่กำลังพัฒนาค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นต้องไปด้วยกันอืม
ค่ะอันนี้ก็คือ ใช่ค่ะต้องไปด้วยกันค่ะเราต้องจับมือไปด้วยกันทั้งโลกเราจะมีเวทีในการเจรจาในการคุยก็อย่างที่ผ่านมาก็คือเวทีคอปยี่สิบแปดที่ผ่านมาที่ดูไบก็คือก็มีการลงร่วมกันก็คือจะหนุนประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วจะต้องมีการใส่งบประมาณในเรื่องของกองทุนที่จะต้องมาช่วยประเทศที่กำลังพัฒนาในการที่จะไปทำเรื่องของการดำเนินงานเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายการใช้พลังงาน
ครับ อืม
สะอาดพลังงานธรรมชาติแทนพลังงานพวกถ่านพวกฟอสซิลที่จะต้องเปลี่ยนถ่าน
ฮะฮะ
อันนี้ยังไม่บังคับนะคะก็จะเป็นภาคแบบภาคสมัครใจก่อนแต่ก็ยังมีการพัฒนาขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีการเจรจาขึ้นค่ะ
อ่า
ในส่วนของกรมเองจริงๆแล้วคือถ้าในการขับเคลื่อนของระบบประเทศเนี่ยก็คือนอกจากเรื่องของการลดก๊าซแล้วเนี่ยเรายังต้องทำเรื่องแผนเรื่องของการปรับตัวด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราลดก๊าซอย่างเดียวเนี่ยแต่เราเจอผลกระทบแล้วพอเกิดผลกระทบเนี่ยในเรื่องของการปรับตัวคนไทยประเทศไทยเราก็ต้องมีการปรับตัวด้วย
อืม
เพราะว่าอุณหภูมิมันไม่ได้ลดลงทีเดียวว่าจากสี่สิบองศามันจะลดเหลือสามสิบสี่ สามสิบสามเหมือนเมื่อก่อนแบบเราเนี่ยมันไม่ได้ลดง่ายแบบนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีในเรื่องของแผนเรื่องของการปรับตัวด้วยซึ่งแผนการปรับตัวเนี่ยเราเรียกสั้นๆว่า เอ็น เอ พี หรือว่า Thailand National Adaptation Plan ซึ่งแผนเนี่ยแผนเรื่องของการปรับตัวเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบไปแล้วเมื่อวันที่สองเมษายน
อืม ครับ
ปีนี้นะคะแล้วก็เราก็ได้ส่งแผนตัวเนี้ยส่งไปรายงานที่เอ่อเอ่อที่กรอบอนุสัญญาความร่วมมือระหว่างประเทศ
ครับ แต่คุณคุณระเบียบฮะประทานโทษนะฮะเดี๋ยวต้องขออนุญาตพอดีเวลาหมดพอดี
ซึ่งเขาก็ได้ยอมรับ ค่ะ
<laughs> ขออภัยขออภัยเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดี
ครับเอาละครับก็ขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไปเลยนะครับเดี๋ยวผู้โชคดีวันจันทร์หน้าครับบอกกันสวัสดีครับ